แมวเหมียวนอนหลับกลางวันนอนหลับกลางวันหลวงปู่มากวนอีกแล้ว หลวงปู่มากวนแม่เหมียวอีกแล้ว แม่เหมียวนอนหลับหลวงปู่มากวนอีกแล้ว เคยนอนตรงนี้ ดำเล็กหางกวัก เล็กหางกวักนอนตรงนี้แล้ว หนึ่งอนง หนึ่งอนงตรงนี้เนาะหนึ่งอนง ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีตาสีฟ้าเป็นไง ตาสีฟ้าสวยในตาสีฟ้า เห็นตาทวีมองไงตาสีฟ้า ทรัพย์ทวีตาสีฟ้า ใครเอ่ย ชวนฝันเล็กชวนฝันใหญ่แม่สามสีนวล แม่สามสีนวลกับลูกชวนฝันนอนตรงนี้เนาะ มาด้านนี้น้อง หนึ่งเดียวกับน้องมีสุข หนึ่งเดียวกับน้องมีสุขนอนในนี้นอนหลับในนี้นะ นอนหลับในนี้นะ น้อง บุญสมออกไปเล่นข้างนอกแล้วเนาะ สมเดินเล่นข้างนอกแล้ว บุญสมเดินอยู่โน่นบุญสม บุญสมบุญสม นี่น้องเท้าเล็ก เท้าเล็กอยู่กับทรัพย์ทวี เท้าเล็ก น้องบุญสมอยู่นะบุญสม บุญสมกับแม่สีสี สีสีลูกสี่ สีสีลูกสี่ตรงนี้สีลูกสี่ ทรัพย์ทวีบุญสม อันนั้นบุญสมเดินตามสาวๆแล้ว สาวๆก็ทำหมันหมดแล้วลูก สาวก็ทำหมันหมดแล้ว เดินไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บดมดมดม เดี๋ยวปูไปดูน้อง ตัวเพื่อนตรงนี้สองเหนียวกัน สองเหมียวตรงนี้คือ ขาวเทาใหญ่ ขาวเทากับน้อง ขาวเทากับดำสนิท ขาวเทากับดำสนิทอยู่ในนี้นะ ขาวเทา ดำสนิทนอนไม่สนใจเลย จ๊ะเอ ดวงฤดี ดวงฤดีอยู่นี่นะดวงฤดี ดวงฤดีเล่นตรงนี้วิ่งนอนตรงนี้ วิ่งไปโน่นแล้ว เขานอนอยู่ในบ้านหลังนี้ ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย ใครนะ ส้มอ่อนเหรอส้มอ่อนนอนตรงนี้ส้มอ่อน ใช่ไหมท้องอ่อน ท้องอ่อนนอนตรงนี้ท้องอ่อน ท้องอ่อนไม่ใช่ส้มนะสีทอง ท้องอ่อนนอนตรงนี้ หางนอนว่าหางว่า ใครอยู่ในบ้าน ใครอยู่บนบ้านหลังนี้ ใครเอ่ย แพนด้าเท้าขาวใหญ่ แพนด้าเท้าขาวใหญ่นอนตรงนี้เหรอลูก เออ นอนตรงนี้ นอนในบ้านหลังนี้นะ นอนได้ นอนได้ หลวงปู่มา หลวงปู่ไปเยี่ยมลูก ไม่ต้องตื่น ไม่ต้องลุก นอนได้ นอนเลยลูก นอนนั่นเลยเนอะ ปู่ไปดูบ้านนี้อีก บ้านนี้ใครอยู่ตรงนี้ บ้านนี้ บ้านนี้คือ โชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์นอนในบ้านหลังนี้เนาะ ในบ้านหลังนี้ เจ้าไม่ต้องลุกมา อยู่นั่นแหละ <laughs> ลุกมาทำไม วันนี้ไม่มีใครนอน วันนี้ก็ไม่มีใครนอน ใครอยู่ตรงนี้ นวรัตน์ เจนวรัตน์อยู่ตรงนี้ นวรัตน์ นวรัตน์กับบุญสม นวรัตน์กับบุญสมอยู่ด้วยกันนะ ไม่ทะเลาะกันนะ ห้ามทะเลาะกันนะลูกนะ นวรัตน์กับบุญสมห้ามทะเลาะกันเด้อ อยู่ด้วยกันเด้อ ทองเล็กนี่ทองเล็ก น้องๆ ก็นอนกันคนละมุมละมุม นอนกันคนละที่ ตรงนู้นก็มี ทางนี้ก็มี มาอยู่ตรงนี้ก่อน มาอยู่ตรงนี้อีก นี่คือเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยอยู่ตรงนี้ กับบุญชัย บุญชัยสลับกับบุญสม <laughs> บุญชัยอยู่ในบ้าน บุญสมออกข้างนอก เมื่อเช้าบุญสมอยู่ข้างนอก เมื่อเช้าบุญสมอยู่ข้างใน บุญชัยออกนอก ตอนนี้สลับกันที่กันเนาะ จะได้ไม่ทะเลาะกัน จะได้ไม่ทะเลาะกัน มาด้านนี้ มาด้านนี้น้องปุยฝ้าย ปุยฝ้ายนอนอยู่บนนู้น ปุยฝ้ายนอนบนนู้น นอนบนนู้น ปุยฝ้ายนอนนะสบายใจนะลูกเนาะ ไม่มีปัญหาใดๆ ครับ ไม่มีปัญหาใดๆ ก็ขอนำบรรยากาศช่วงกลางวัน อาจจะเห็นเหมียวไม่ครบ อยู่ไหนบ้างไม่รู้ บนหลังคานู่นน่ะ นี่ใคร จินตลา จินตลาตรงนี้นะ ครับ ก็ขอนำภาพบรรยากาศให้กับทุกท่านได้รับชมกันเนาะ บนหลังคาก็มี นู่น บนหลังคานู่นอีกหลายเหมียวอยู่นู่น <laughs> นู่นมองไกลๆ นู่นนะครับ ไกลๆ บนหลังคานู่นหลายเหมียวเลย บนหลังคาก็อุ่นดีนะครับ ก็ขอนำภาพเหล่านี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะ ขออนุโมทนาสาธุกับท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ต่อน้องเหมียว ก็ <coughs> มีโอกาสก็ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชม ในบรรยากาศในช่วงเวลาต่างๆ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวปู่จะเก็บใบไม้อยู่เรื่อยๆ นะ ข้างในนี้ก็ร่วงอีกแล้ว เมื่อวานก็เก็บแล้ว นี่ก็เก็บ ก็ร่วงอีกแล้ว ก็เก็บไปนะ ตามกาลเวลาของใบไม้ ของธรรมชาติเนาะ ครับ ฤดูกาลเขาร่วงก็ต้องร่วง ครับ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า